ฝนตกหนักซะด้วย
โอ๊ย
อ้าว เสียใจด้วยนะ ฉันแต่งตัวแล้ว ไว้วันหลังจะจัดให้ดูใหม่
ท่านนายยังลามกอีกนะตอนนายหลับฉันจะตัดของนายทิ้ง
อุ้ย กลัวจังเลยอ่ะอุ้ย ฉันยืนตำส้มตำยืนทำอาหารทั้งวันจนปวดเมื่อยตัวไปหมดแล้วเนี่ยหายามานวดแขนให้ฉันหน่อยสิ
แล้วทำไมฉันต้องนวดให้นายด้วย
ถ้าเธอไม่ยอมนวดให้ฉันอะนะ พรุ่งนี้ฉันปวดแขน ไม่มีแรงตำส้มตำ ก็อย่ามาว่ากันนะ
ก็ได้
มานวดนิดหน่อยฉันเมื่อยอะ เร็ว และแรงๆหน่อย มาข้างซ้ายด้วยมา โอ้ยมีแรงไหมเนี่ย เอามาทางขวาอีกทีมา ขอแบบหนักๆเลยนะ
หนักๆใช่ไหม
เออตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ ตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ
ตรงนี้ใช่ไหม
เย้ย
พอแค่นี้แหละวันนี้ฉันก็เหนื่อยเหมือนกัน
ฝีมือนวดเธอเนี่ยมันห่วยจริงเลยไม่ได้ช่วยให้ผ่อนคลายหายปวดเมื่อยเลยสักนิด ฉันออกไปผ่อนคลายข้างนอกเองดีกว่า
นี่จะออกไปไหนอะ กลางค่ำกลางคืนแบบเนี้ยมันอันตราย นายเพิ่งมีเรื่องกับพี่พอมาด้วย แถมตอนเนี้ยฝนก็ตกด้วยนะ
ฝนตกแต่เดี๋ยวก็หยุด ส่วนไอ้พุดเดิ้ลนั่นน่ะนะฉันไม่กลัวมันหรอก
นี่ อย่ากลับดึกแล้วกัน พรุ่งนี้เช้าต้องเปิดร้าน
วงการเก่งฉันคิดเองได้ว่าจะกลับตอนไหนไม่ต้องมายุ่ง
อดทน อดทนไว้ เพื่อร้าน เพื่อย่า